เอาละฮะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงจักรวาลจะเกิดอะไรขึ้น What If ของคุณ Spidarrund กันฮะ โดยที่วันนี้เนื้อหาที่ผมจะมาพูดถึงมีทั้งหมด 3 คลิปครับ นั่นก็คือจะเกิดอะไรขึ้นถ้า titan speakerman ตายใน EP ที่ 58 คลิปที่ 2 จะเกิดอะไรขึ้นถ้า Astro Toilet ตายใน EP ที่ 70 part 1 และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพวกไททันได้รับบาดเจ็บใน EP ที่ 71 นั่นเองฮะคำเตือนเนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Spidarrund เอาล่ะฮะ เริ่มต้นมาด้วยคลิปแรก จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า titan speakerman ตายใน EP ที่ 58 กันเลยฮะ ซึ่งเปิดฉากมาจะเป็นตอนต่อจากพี่ titan speakerman ที่กำลังจัดการเจ้า Dual Buzzsaw Skibidi Toilet ที่โผล่มาทางด้านหลังนั่นเอง โดยที่ในเวอร์ชันของคุณ Spidarrund ตอนเปิดฉากมาจะสังเกตได้ว่าที่ที่ titan speakerman ยืนอยู่นั้น จะมีป้าย London World Fair 2050 อยู่ครับ ซึ่งคาดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดในฉากนี้จะเกิดขึ้นที่เมืองลอนดอนประเทศอังกฤษนั่นเอง และจะเหมือนว่าอยู่ในอนาคตซะด้วยครับ โดยในฉากต่อมาพี่ titan speakerman ก็ถูกปิดล้อมด้วยพวกเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet จากนั้นพวกเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ก็กระหน่ำยิง missile มาที่พี่ titan speakerman แบบชุดใหญ่เลยฮะ โดยในตอนต้นฉบับต้องบอกเลยครับว่าพี่ titan speakerman อึดถึกทนมากเลยทีเดียวเพราะถึงขนาดที่โดนกระหน่ำยิงขนาดนั้นแล้วพี่ titan speakerman ยังไม่เป็นอะไรเลยครับ แถมยังลอยตัวขึ้นมาพร้อมกับหมุนตัวปล่อยกระสุน ยิงใส่พวกเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet อย่างสาสมเลยทีเดียว แต่ใน What If เวอร์ชันของคุณ Spidarrund หลังจากที่พี่ titan speakerman โดนยิง missile ชุดใหญ่ไปแล้ว ก็เหมือนว่าเขาจะทรุดลงไปเลย เรียกได้ว่าเจ็บหนักเลยทีเดียว และในฉากนี้เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามีรูปภาพของเบลเซบับอีกแล้วฮะ หลังจากนั้นครับเราจะได้เห็น titan cameraman ที่ปรากฏตัว พร้อมกับยิงเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ในฝั่งซ้ายมือร่วงลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งหลังจากที่เห็นว่า titan speakerman โดนพวกเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet จัดการร่วงลงไป ทางด้านพี่ titan cameraman ก็ถึงขั้นโกรธจัดเลยก็ว่าได้ ถึงได้จัดการใช้ปืนกลหนักที่อยู่บนไหล่ซัดพวกเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ร่วงลงไปทีละตัวทีละตัว พวกแกบังอาจมายุ่งกับสหายของข้าได้ยังไง หลังจากที่ titan cameraman จัดการกับพวกเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ไปได้แล้ว ก็ได้หันกลับมาดูร่างของพี่ titan speakerman ที่ตอนนี้นอนกองอยู่กับพื้น และเราจะได้เห็นประกายไฟสีฟ้าเกิดขึ้น ซึ่งเหมือนกับว่าพี่ titan speakerman จะได้รับความเสียหายขั้นรุนแรงเลยล่ะฮะ พี่ titan cameraman เอง ถึงกับคุกเข่าแล้วเอามือจับไหล่ของพี่ titan speakerman เอาไว้ พร้อมก้มหน้าและยกมือขึ้นกุมหัวเลยทีเดียว โดยนอกจากจะรู้สึกเสียใจแล้ว เราจะเห็นได้ว่าพี่แกท่าทางจะโกรธจัดเลยทีเดียว หลังจากนั้นพี่ titan cameraman จะยื่นมือมาจับร่างของพี่ titan speakerman พร้อมกับกอดร่างของเขาเอาไว้ จากนั้นเราจะเห็นว่าพวกเฮลิคอปเตอร์ของฝั่งพันธมิตรได้บินผ่านไปเหมือนกับเป็นสัญญาณว่าได้เวลาที่ต้องกลับฐานทัพของตัวเองแล้วครับ ด้านพี่ titan cameraman ที่เห็นแบบนั้นก็ได้อุ้มร่างของพี่ titan speakerman เอาไว้ พร้อมกับใช้ jetpack แล้วบินออกตามพวกเฮลิคอปเตอร์คาเมล่าไปนั่นเอง และในคลิปต่อไป ที่เราจะพูดถึงก็คือ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหาก Astro Toilet ตายใน EP ที่ 70 part 1 ครับ โดยที่ตัวของ Astro Toilet ที่ว่าก็คือ Detainer Astro Toilet ที่ปรากฏตัวออกมา หลังจากที่จับ DJ Skibidi Toilet แยกชิ้นส่วนไปนั่นเอง ทางด้าน Titan Cameraman ก็ได้ยิงกระสุนโจมตีใส่เจ้า Astro Toilet ฮะ ซึ่งเจ้า Astro Toilet ก็โดนกระสุนของพี่ Titan Cameraman เข้าไปเต็มๆ ถึงแม้ว่าฉากนี้ในตอนต้นฉบับเจ้า Astro Toilet จะรับกระสุนเอาไว้ได้ แถมยังใช้กระสุนนั้นสวนกลับไปได้อีกด้วย แต่ขอบอกเลยว่าในเวอร์ชันนี้แกไม่รอดแล้วล่ะ หลังจากที่โดนกระสุนของพี่ Titan Cameraman เข้าไป พี่ Titan Cameraman ก็ยิงใส่ไปอีกที แต่คราวนี้เจ้า Astro Toilet กลับหลบได้ทัน หลังจากนั้นก็จะมีกระสุนพลังงานสีม่วงที่ยิงใส่ไปอีก ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจาก Titan TV Man ที่ยิงใส่เจ้า Astro Toilet แต่เจ้า Astro Toilet กลับรับกระสุนเอาไว้ได้ ตัวของ Titan TV Man ก็ได้พูดว่า Who the F you think you are หรือก็คือ แกคิดว่าแกเป็นใครวะ ทางด้านของ Astro Toilet ก็หัวเราะกลับไป พร้อมกับพูดตอบกลับไปว่า you all will die ที่แปลว่า พวกแกทั้งหมดจะต้องตาย ในขณะเดียวกัน พวกเราจะสังเกตเห็นควันวาร์ปสีดำที่เกิดขึ้นด้านหลังของ Astro Toilet พร้อมกับแขนที่ติดดาบของพี่ Titan TV Man ปรากฏขึ้น แต่แล้วเจ้า Astro Toilet กลับหลบได้ทัน แถมยังคว้าเอาดาบของพี่ Titan TV Man เอาไว้ แล้วก็ปากลับไปใส่ Titan TV Man อีกด้วย ซึ่งไอ้ตรงนี้มันจะเหมือนกับตอนต้นฉบับอะนะครับ และต้องบอกเลยว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่แท้จริง เพราะในจังหวะถัดมาเป็น Titan Speakerman ฮะที่ยิงลำแสงสีแดงใส่เจ้า Astro Toilet แบบจัดหนักจัดเต็ม จากนั้นก็พุ่งตัวเข้าใส่ แถมอัดร่างของเจ้า Astro Toilet เข้ากับภูเขาด้านหลังเขาอย่างจัง ถึงขนาดที่ตัวของพี่ Titan Cameraman ที่ยืนอยู่ข้างๆถึงกับต้องยกแขนขึ้นมากันเลยฮะ และหลังจากที่พี่ Titan Speakerman ได้ระบายความแค้นเรียบร้อย ก็ได้โยนเจ้า Astro Toilet ต่อไปอย่างพี่ Titan Cameraman ด้านพี่ Titan Cameraman หลังจากรับมา ก็ทำการเล็งเพื่อจะยิงกระสุนกดจากปืนที่ติดตั้งเอาไว้ที่แขนของพี่แกนั่นเอง แต่เฮ้ย ยังไม่ทันได้ยิงเลยครับ เจ้า Detainer Astro Toilet ก็ได้หลุดออกมาจากมือของพี่ Titan Cameraman ทางด้าน Titan Speakerman ที่ตอนนี้ขยับมายืนข้างๆพี่ Titan Cameraman เรียบร้อย ก็จะตั้งท่าโจมตีเจ้า Astro Toilet ที่ทำท่าอวดดีอีกครั้ง และคราวนี้ก็เป็น Titan Speakerman ที่ยิงเปิดไปอีกครั้งนั่นเอง แต่เจ้า Astro Toilet กลับรับกระสุนเอาไว้ได้พร้อมกับปาพลังงานนั้นสวนกลับมาที่ Titan Speakerman เขาอย่างจัง จากนั้นพี่ Titan Cameraman ก็ไม่รอช้า จัดกระสุนยิงเข้าใส่ไปอีกดอกฮะ แต่เจ้า Astro Toilet ก็รับไว้ได้อีก แล้วก็ยิงสวนไปที่ Titan Cameraman อีกเช่นกัน แต่คราวนี้ได้เวลาลงนรกของจริงแล้วล่ะ Astro Toilet เพราะตัวของ Titan Speakerman ที่โผล่มาจากข้างหลัง ได้ใช้คลื่นเสียงสุดเทพ ปล่อยใส่หูเจ้า Astro Toilet ไปเต็มๆ เจ้า Astro Toilet ถึงขั้นทำหน้าเหวอ บินสเปซสปาไปแล้วครับ จากนั้นพี่ Titan Speakerman ก็ยกปืนขึ้นมาล็อกเป้า พร้อมกับยิงเข้าไปที่หน้าของเจ้า Astro Toilet เต็มๆตูม ของจริง ทีนี้ถ้ารอดอีกก็คงน่าจะแปลกใจแล้วล่ะครับ เพราะร่างของเจ้า Astro Toilet ที่ก็กระเด็นไปชนกับเนินเขาด้านหลัง แล้วก็ระเบิดตูม เป็นอันว่าตุยเย่ไปเป็นที่เรียบร้อย จุดนี้ทำเอาพี่ Titan Cameraman ถึงก็กดไลค์ให้พี่ Titan Speakerman ไปหนึ่งทีเลย ซึ่งเราก็จะได้เห็นว่า ดาบที่ถูกขว้างมานั้นมาเสียบเข้าอยู่กับตัวของพี่ Titan TV Man นั่นเอง หลังจากนั้นพี่แกก็ชี้ไปทาง Titan Cameraman กับ Titan Speakerman ฮะ แถมบนจอของพี่แกก็ได้ฉายภาพอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนะ นี่มันเป็นภาพของ Titan Cameraman กับ Titan Speakerman ที่กำลังจะ ถัดมาในคลิปสุดท้าย นั่นคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกไททันได้รับบาดเจ็บใน EP ที่ 71 ฮะ เปิดฉากมาด้วยฉากที่ Point of View Cameraman ที่ตอนนี้กำลังดูแท็บเล็ตที่อยู่ในมือฮะ โดยที่ภาพที่อยู่บนจอแท็บเล็ตนั้น ก็คือภาพโลโก้ของ Hazbin Hotel ที่ปรากฏขึ้นมาแล้วก็หายไป โดยด้านหน้าของ Point of View Cameraman ที่ตอนนี้เป็นการต่อสู้ระหว่าง Titan TV Man กับ Skibidi Toilet ครับ แล้วจู่ๆเจ้า Skibidi Toilet missile 4 อัน ก็ได้ยิง missile โจมตีมาที่หัวของ Titan TV Man เข้าเต็มๆจนกระเด็นไปไกลเลยฮะ จากนั้นพี่ Titan TV Man ก็ได้เก็บหัวทีวีขึ้นมา และเราจะได้เห็นการรวมตัวของเหล่าไททันนั่นเอง พี่ Titan TV Man ก็ได้พูดขึ้นมาว่า จากนั้นก็กระหน่ำยิง missile มาที่พี่ Titan TV Man ทันที ทางด้านพี่ Titan TV Man เองก็ทำการเปิดวาร์ปหนีไปอย่างรวดเร็วเลยฮะ Titan Speakerman กับ Titan Cameraman นี่ถึงกับเอ้า แล้วพวกตูล่ะ ตูม วงแตกกันเลยทีเดียว และรวมถึงเหยื่อที่น่าสงสารอย่าง Point of View Cameraman ด้วยฮะ ได้รับผลกระทบกันไปอย่างทั่วหน้า ถึงขั้นจอภาพช็อตกันเลยทีเดียว จากนั้นพี่ Point of View Cameraman ของเรา ก็เหมือนจะพยายามลุกขึ้น เพื่อดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เราก็พบควันวาร์ปสีดำของพี่ Titan TV Man ที่วาร์ปกลับมาฮะ แต่แล้วหลังจากที่พี่ Titan TV Man หันมาดูบริเวณรอบๆ ก็ต้องตกใจครับ เพราะเพื่อนๆไททันทั้งสองบาดเจ็บอย่างหนักเลยครับแหม่และแถมพี่แกยังยกมือ ถ้าเหมือนจะบอกว่า ก็แล้วทำไมไม่หลบกันเองล่ะเฟ้ย ทางด้าน Titan Cameraman ที่ทนความน่าหมั่นไส้ไม่ไหวฮะ ก็ลุกขึ้นมาพร้อมยกนิ้วกลางไปให้ Titan TV Man หนึ่งที และพี่ Titan Speakerman ก็แถมไปให้อีกอันครับ Titan TV Man เห็นแบบนั้นก็โอบไหล่เพื่อนทั้งสองมากอดเอาไว้ครับพร้อมกับทำหน้าแสนเอ็นดูแม่มันน่าจริงๆไหมล่ะครับเนี่ย จากนั้นก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นยกยิ้มมุมปากทีนึงพร้อมกับเปิดวงวาร์ปพาเพื่อนๆเหล่าไททันที่ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บไปด้วยนั่นเอง จังหวะนี้เหมือนจะจบแบบ happy ending แล้วใช่ไหมครับ แต่แล้วจากนั้นตัวของ Point of View Cameraman ก็หันมาสบตาจางๆ กับเจ้า Skibidi Toilet จังหวะนี้บอกเลยครับว่า อิฟอายแล้วไง ตูม แล้วก็ตุยเย่ไปในที่สุดครับ งานนี้ตัวที่น่าสงสารที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นพี่ Point of View Cameraman แล้วล่ะ ตายอย่างอนาถสุดๆไปเลย เอาละฮะ และนี่ก็คือจะเกิดอะไรขึ้น What if ของคุณ Spidarrund แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ